สวัสดีครับ อยู่กับคลังเกษตรฟาร์มครับ วันนี้ก็มาชมวิถีชีวิตชาวนานะครับ ตอนนี้ก็กำลังคลาดนาเพื่อจะตกกล้านะครับ หว่านกล้า ดูครับ ฝั่งนู้นก็รถไถใหญ่ครับ ฝั่งนี้ใช้รถไถเล็กครับ ชาวนาสมัยใหม่ครับ หว่านกล้าก็ใช้เครื่องพ่นนะครับ นู่นครับ เดี๋ยวซูมให้ดู เสื้อแดงๆนะครับ กำลังจะเอาเครื่องพ่น วันนี้อยู่กับนาตาจงครับ รถไถใหญ่มาไล่น้ำหรือเปล่าครับ เจ้ายันมา 39 แรงม้าครับ ขับโดยอาจารย์พจน์ครับ พจน์คนดี เจ้าของนาบ่นแล้วครับว่าเอารถไถ ไถคันนามากเกินไปครับ ก็ชาวนาช่วงนี้ก็เริ่มตกกล้าดำนากันแล้วนะครับ อันนี้อีเหี่ยวครับ อีเหี่ยว ไม่ใส่เสื้อเลยครับ อ้าว อ้าว ชาวนาสมัยใหม่ครับ ตกกล้าแต่ก่อนสมัยผมเด็กๆนี่ใช้ควายนะครับ แล้วก็คนหว่านนะครับ อันนี้ทุกวันนี้ใช้เครื่องพ่นนะครับ แต่ก็ยังมีคนที่ใช้มือหว่านอยู่นะครับ แต่ก็จะเป็นรถไถหมดแล้วครับ ควายหายากครับ มีควายเลี้ยงเฉยๆครับ เลี้ยงเพื่อขายเนื้อนะครับ ขายเป็นควายเนื้อควายอะไรไป ไม่ได้มาใช้เป็นแรงงานนะครับ งานเข้าแล้วครับ <laughs> งานเข้าคนคลาดแล้วครับ นี่ครับ ชาวนาสมัยใหม่นะครับ ไม่ต้องใช้คนหว่านครับ ใช้เครื่องพ่นเลยนะครับ ตกกล้าครับ สูตรใครก็สูตรมันนะครับ อันนี้แปลงนี้ก็ตกไปแล้วนะครับ หว่านไปแล้ว ได้ประมาณ 3-4 วันแล้วครับ เริ่มจะเขียวขึ้นมาแล้ว นี่ครับ สูตรใครก็สูตรมันนะครับ สูตรนี้ใช้เครื่องพ่นนะครับ ชาวนาสมัยใหม่
โอ้
ใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ โดย
แม่น
ช่างปานครับ
เอาแต่แบบเก่ามันเบื่อ แบบใหม่
อันนี้ FC นายกประยุทธ์นะครับ คนนี้
โอ้
แต่ก็โชคดีที่มี
บ้าบ้า จับนี่
ดูนะครับ จะพ่นสี ปั๊บตัวเลยดีมัน ปั๊บเต็มที่นะ นี่ สบายครับทุกวันนี้ ดูครับ หว่านกล้าแบบใหม่นะครับ หว่านกล้าแบบใหม่ ถ้าเป็นสูตรผมนี่ก็คือจะปล่อยน้ำให้แห้งก่อนนะครับ ค่อยหว่าน ค่อยมือหว่านนะครับ อันนี้สูตรใครสูตรมันนะครับ ดูนะครับ แต่ใช้เครื่องพ่นมันก็ข้อดีว่ามันเสมอนะครับ แต่ว่ามันจะอยากจะห่างนะครับ ดูนะครับ สูตรนี้ก็คือพอหว่านเสร็จนะครับ สักพักก็ตอนก็จะปล่อยน้ำออกนะครับ อย่างผมนี่จะทำร่องน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำให้แห้งให้เหลือแต่เลนนะครับ ค่อยหว่านนะครับ ให้ดินเลนมันนอนดีๆซะก่อนนะครับ ถ้าหว่านตอนดินเลนเละๆมันจะจม เวลาถอนจะถอนยากนะครับ นี่คือสูตรของผมนะครับ แต่สูตรนี้ก็คือแบบนี้เลยนะครับ มันแล้วก็แล้วแต่พื้นนานะครับ นาเป็นดินทรายดินอะไรก็ ถ้านาดินทรายก็จะถอนง่ายหน่อยนะครับ ถ้านาดินเหนียวก็จะถอนยากหน่อยนะครับ ถ้าเราหว่านตอนมันเละเกินไปมันก็รากมันจะเยอะครับ แล้วก็ลงขี้ตมนะครับ กล้าก็จะถอนยาก อันนี้ก็ใช้รถไถใหญ่ไล่น้ำให้รถไถเล็กคาดนะครับ ทำการแสดงโดยพจน์คนดีนะครับ แล้วก็อีเหี่ยวฟ้านะครับ นี่ครับ นี่คนนี้เศรษฐีนะครับ ที่นี่ราคาไร่ละเป็นล้านนะครับ แต่ไม่ขายนะครับ ดูครับ ใส่รองเท้าข้างเดียวด้วยนะครับ บูทอีกข้างหนึ่งไม่รู้ไปไหน โอ้โห นี่ครับเจ้าของนาครับ เศรษฐีที่ดินนะครับ นี่ครับ ซื้อในไลน์นะครับ เศรษฐีที่ดิน มีที่ดินไร่เป็นล้านนะครับ ราคาต่อไร่นี่ล้านกว่า 2 ล้านนู่นแหละครับ เศรษฐีที่ดินวะนี่ครับ มีที่ดินหนึ่งไร่หนึ่งก็ตก2 ล้าน 3 ล้านนะครับ แต่ไม่ขายครับ
จะซื้อไหม
ใครสนใจติดต่อได้นะครับ
เดี๋ยวต้องซื้อ
นี่ครับไอ้พจน์คนดีครับพจน์คนดีไล่น้ำอยู่ครับ หมดแล้วครับ เดี๋ยวมาเติมข้าวปลูกหน่อยครับ อันนี้ข้าวอะไรครับช่าง
ข้าวกข15
ฮะ
ข้าวกข15
ข้าวเหนียวแล้วข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
บอก เมียตัวก็ว่าข้าวเหนียวกข15ส่วนเมียตัว
นิ้วก็มีช่องตา
กข15ก็เมียข้าวเหนียวนี่
กข15อันเจ้า15อัน
โอ้ อันนี้ก็วันปกติ
มีหลายอย่าง
ถ้าไม่ได้ตกกล้าก็เป็นช่างครับต่อรถดำนะครับ วันนี้ก็ขอหยุดขอลามาตกกล้านะครับ
ออกจากโตก้าก็ไปแกะ
ดูนะครับวันนี้กี่วันครับ
อันนี้ประมาณ4 วัน
แช่2 คืน
คืน2 คืน
ขึ้น2 คืนนะครับก็จะประมาณนี้ครับ
ก็ต่อยได้เลย
ดูนะครับ ถ้าบางคนก็แช่2ขึ้น1ก็ได้เหมือนกันแต่มัน ถ้าเป็นข้าวดอนี่มันจะออกดีกว่าข้าวงันนะครับแต่ข้าวงันเนี่ยใช้เวลาหน่อยอย่างพวกกขหรือมะลินะครับ
แช่2ขึ้น2เหมาะสำหรับเครื่องพ่น
นี่ครับสูตรใครสูตรมันนะครับ
ถ้าลากยาวกว่านี้จะใช้มือหวานพ่นไม่ออก มันเป็นหมอย
อะไรคือหมอยครับ
หมอยลากมันเยอะ
เอาครับ อันนี้ข้าวเจ้ากข15นะครับ สูตรใหม่นะครับ นี่สบายไม่ต้องหวานนะครับไม่ต้องเหนื่อยมาก ของผมนี่หวานจนแขนล้าเลยนะครับ นี่ก็ไปดูที่นี่ครับตะกร้าที่ใช้เครื่องพ่นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ความถี่ความห่างความสม่ำเสมอนะครับ นี่ครับจะประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะโดนฝนนะครับ แต่ที่เป็นกระจุกกระจุกคือน่าจะโดนฝนชะนะครับ ก็บางคนก็ชอบถี่กว่านี้นะครับ อันนี้คือบางคนชอบให้ก้ามันเป็นกีบใหญ่ๆนะครับ อันนี้เป็น ข้าวกขนะครับกข6นะครับข้าวเหนียวกข6ตานี้ก็ หว่านไปแล้วครับ สองตานี้ อันนั้น พวกนี้น่าจะได้ประมาณ 3-4 วันนะครับอันนี้ก็เพิ่งหว่านเมื่อเช้านี้มั้งครับ นี่นะครับ นี่คือวิถีชาวนาครับ ปีนี้ฝนมาเร็วนะครับ ยังไม่สิ้นเมษาเลย ฝนมาแล้ว ก็ได้ตกกล้ากันแล้วของผมก็วันที่4ครับ กำหนดในการตกกล้าครับเพิ่งเอาข้าวปลูกลงแช่นะครับ ก็ผมก็ ทำ2อย่างครับหอมมะลิกับ ข้าวเหนียวกข6นะครับ20 ไร่ครับอย่างละ10 ไร่ ทำไว้กินที่เหลือกินก็ขายครับ ไม่ได้ทำนาเพื่อจะขายนะครับ หลักๆ คือทำไว้เพื่อกินนะครับ เหลือกินก็จะขายครับ ใจก็อยากจะทำนาให้น้อยลงนะครับ เพราะค่าใช้จ่ายในการทำนานี่สูงมากนะครับ ถ้ายิ่งเป็นนาดำนี่ นาดำนี่ค่าดำค่าอะไรก็ตกปีละ 30,000 นะครับ ค่าดำค่าถอนกล้านะครับ ของผมนะครับ 20 ไร่ แต่ถ้าเป็นนาหว่านก็ไม่แพงครับ แต่ว่านาหว่านจะมีปัญหาเรื่องหญ้านะครับ ซึ่งนาแถวบ้านผมเขาไม่ค่อยใช้ยากันนะครับ ไม่เหมือนแถวภาคกลางครับ แถวอีสานนี่จะไม่ค่อย อีสานบ้านผมนี่ พื้นที่บ้านผมนี่ไม่ค่อยมีการพ่นยานะครับ ครับ อีกประมาณสักสองสามรอบก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งครับ ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ใส่รองเท้าข้างเดียวนะครับ แดดร้อนมากเลยครับ หลบพัดลมก่อน เดี๋ยวก็สักพักก็จะไปดูงานหน้างานแมคโครที่ถมที่ให้พี่สาวนะครับ ไปดูว่าเขาทำถึงไหนแล้วนะครับ ตอนรถตัวเองมีไม่ทำครับพี่สาวก็ พอรถขายรถไปแล้วก็อยากจะทำ ถ้ารถตัวเองมีก็ซื้อแค่น้ำมันใส่กับจ่ายค่าลูกน้อง แต่นี่พอไปจ้างเขามาทำมันก็คิดเป็นเที่ยวแล้วก็ราคาแพง อีกรอบสองรอบก็น่าจะเรียบเสมอแล้วครับ พอปรับพื้นเสมอแล้วก็ให้ดินมันเซ็ตตัวแล้วก็พ่นได้เลยครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปเกี่ยวกับการทำนาให้ดูครับ นี่คือสูตรการทำนาของภาคอีสานนะครับ อาจจะแตกต่างจากภาคกลางไปนะครับ ซึ่งภาคกลางก็ใช้เครื่องจักรซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็ทางนี้ก็ยังไม่ทันสมัยเท่าไหร่ครับ แล้วก็แปลงนาแปลงเล็กครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกับนี่ครับ เจ้ารถไถเดินตามคูโบต้าคันนี้ 95 คูโบต้า 95 9 แรงครึ่งครับ ครับ สวัสดีครับ